บางความรัก มันไม่ใช่เพราะไม่พยายาม มันไม่ใช่เพราะไม่รักกันมากพอ แต่มันคือเรื่องของเวลา เคยไหมแค่สบตา ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ ใช่เลยไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องฝืน เขาแค่เป็นเขา แล้วเราก็หลงรักแบบไม่มีเหตุผล แต่ชีวิตมันไม่ใจดีกับเราขนาดนั้น เขาเข้ามาตอนที่ใจเรายังบอบช้ำ หรือเราเข้าไปในชีวิตเขา ตอนที่เขายังไม่ลืมใครบางคน มันเหมือนถูกฟ้าล้อเล่น ได้เจอคนที่ดีที่สุด แต่กลับไม่ได้อยู่ด้วยกัน เธอเคยบอกว่าเขาคือคนที่ทำให้เธออยากเริ่มต้นใหม่ แต่ตอนนั้น เธอยังร้องไห้กับอดีตทุกคืน เธอยังฝันถึงคนที่จากไปเธอยังไม่ลืมเขาคนนั้น ส่วนเขาก็รักเธอเขารอเขาอดทนเขาดูแลทุกอย่างแต่ใจคน มันไม่ได้เลือกด้วยเหตุผล มันเลือกด้วยแผลที่ยังไม่หายสุดท้าย เขาก็จากไปเงียบๆเธอร้องไห้ แต่ไม่มีสิทธิ์รั้งไว้เพราะเธอรู้ว่า เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน เวลาคือสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ส่งผลทุกอย่างกับความรัก บางคนเจอกันเร็วไป ตอนที่ใจยังไม่เรียนรู้บางคนเจอกันช้าไป ตอนที่ชีวิตไม่เหลือพื้นที่ให้ใครอีกเราอาจเคยผ่านคนดีๆมากมาย แต่ทุกอย่างพัง เพราะแค่ยังไม่พร้อม หรือพร้อม แต่เขายังรักใครอีกคน มันเจ็บนะ เวลาเราต้องปล่อยมือคนที่ใช่ ทั้งที่ใจมันอยากกอดไว้สุดชีวิต คนที่เราเคยคิดว่า ถ้าได้รักกันในเวลาที่ดีกว่านี้ แค่คิดก็ยังน้ำตาซึมเราจะนึกถึงเขาตอนฟังเพลงบางเพลง เราจะเห็นเขาในร้านกาแฟที่เคยนั่งด้วยกัน เราจะยิ้มเศร้าๆเวลาเห็นใครสองคนจับมือเดินผ่าน มันเป็นความผูกพันที่ไม่มีชื่อเรียกมันคือรักที่ไม่ทันได้เกิด มันคือความรู้สึกที่ฝังลึกแต่พูดออกไปไม่ได้ บางคนไม่ใช่บทสุดท้ายของเรื่องราว แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เราเขียนบทต่อไปได้สวยงามขึ้น เขาอาจเป็นคนที่ทำให้เราเชื่อในความรักอีกครั้ง เขาอาจเป็นคนที่ทำให้เรารู้ว่า เราก็มีค่าพอจะถูกรัก เขาไม่ได้อยู่กับเราในตอนจบ แต่เขาทำให้เราเดินต่อไปได้ โดยไม่กลัว ถ้าคุณยังนึกถึงใครสักคนอยู่ ยังรู้สึกเจ็บปวดเมื่อคิดว่า เขาคือคนที่ใช่ แต่เราไม่ทันกัน ไม่เป็นไรเลย ร้องให้เธอปล่อยให้หัวใจได้ซึมซับความรู้สึก อย่าฝืนเข้มแข็งในวันที่คุณอ่อนแอ แค่ขอบคุณเขาในใจขอบคุณที่เขาเคยเข้ามา ขอบคุณที่ทำให้คุณได้รู้ว่าคุณก็มีความรักสวยๆอยู่ในตัวเอง แล้ววันหนึ่ง เมื่อหัวใจคุณพร้อมคุณจะได้พบใครสักคน ที่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องหนีอดีตไม่ต้องพิสูจน์อะไรทั้งนั้น เขาจะรักคุณในเวลาที่คุณรักตัวเองได้มากพอ เขาจะไม่หายไปตอนคุณร้องไห้ เขาจะอยู่ตอนที่คุณเงียบ และเขาจะเป็นคนที่ใช่ ในเวลาที่ใช่